เร็วเมื่อบัดนี้จานวมหยับมาไกล แคมบันไดแล้วก็นั่ง กองไฟเบิดฟืนดังน้ำหมอกจดหยาดย้อย ทั้งใบโกยกะปินหัน ฟังเมืองแน่ไก่ตัวตบปีกสั้นทั้งหนาวสั่นลมหวย คิดหนหวยเด้โน มือจากมือโอ้ยนอนแลง สาวจันหอมสาวป้อมสาวจันไดสาวมอน พากันหนีเมื่อนอนป่าสาวพ่วงปล่อยไว้ ให้จ่า เว้าแต่ผู้เดียว คิดยากเด้ บอนสิเข้าภาคเกี่ยวสิเว้าอ้อยอ้อยสาวโตบ่ชินทางคุยจนใหญ่มาป่านนี้ บวชมาหลวงหลายปีบ่เคยอ้อมล้อมเว้ากับผู้หญิงสิโยย่อย บทพญาภาคซอยซ้ำอ้อยเว้า ก็บ่เป็น เฮ้ย คิดยากเด้ ละมีแต่เว้าหยอกเล่นนำตั้งแต่อีปิติอีมีนาปุญญาคอยท่องจำบ่ลืมได้ นั่งคิดไปเพิ่นไปคิดสิลองไข่เว้าเดือนง่ายๆงามแจ้งสิแง่งน้ำกะตาเปล่า แม่นสิถูกหรือผิดสิลองไขปากเว้า สาวพวงหัวยุ่มยุ่ม คอยฟังเว้า แต่ บ่าวจาน แสนลำคาญ โอ้ โอ้ยวาสนา สายแน่นเอ่ย